นี่คือเรื่องราวของเชฟ Peter Lammer เชฟผู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะประสบอุบัติเหตุ แถมยังพลิกวิกฤตกลับมาเป็นโอกาสได้ด้วย ในปี สองพันสิบ ปีเตอร์ได้ประสบอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์อย่างรุนแรงทำให้เขาสูญเสียการควบคุมขาไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และแพทย์ได้แนะนำให้เขาเลิกทำงานที่จำเป็นต้องยืน นั่นทำให้เขาเศร้าสุดๆ จนเวลาก็ผ่านไปถึงปี สองพันสิบหก ปีเตอร์รู้สึกสิ้นหวังมากและทนกับสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ไหวจริงๆ เขาจึงได้โทรหาเบิร์นฮาร์ดทิชี่เพื่อนของเขาซึ่งเป็นนักปีนเขาที่มี skill ช่างโลหะนิดหน่อย โดยเขาพูดกับเพื่อนด้วยประโยคที่แสดงความสิ้นหวังอย่างมากว่า ถ้าแกไม่แขวนฉัน ฉันจะแขวนตัวเอง โคตร dark เลย ทิชี่ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบรับที่จะช่วยเหลือปีเตอร์อย่างไม่ลังเล เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีจากการเป็นนักปีนเขา เอามาออกแบบและสร้างเป็น standing ovation หรือเก้าอี้แขวนเพดานที่เคลื่อนที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยเพื่อนของเขา เก้าอี้แขวนเพดานนี้จึงทำให้ปีเตอร์สามารถกลับมาโลดแล่นในครัวตามฝันของเขาได้อีกครั้ง และทั้งสองก็ได้เปิดบริษัท Standing Ovation จี เอ็ม บี เอช ที่จำหน่ายเก้าอี้แขวนเพดานนี้เพื่อให้ผู้ที่มีข้อจำกัดในการยืน สามารถกลับมาทำงานหรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ อย่างอิสระและมีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับ